ด้านหน้านี้ครับขวามือนะครับ ก็เป็นพระอนุสาวรีย์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะฮะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าไป นี่องศาอยู่ที่นี่ เตี่ยอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวมาชมกัน ขอไปจอดรถก่อนนะครับ จุดนี้ก็คือที่ตั้งของพระบรมรูปของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยของพวกเราหรือพระบิดาของทหารเรือนะครับ องค์นั้นก็จะเป็น เจ้านายชั้นสูง นะครับที่มีพระรูปเหมือนและก็ศาล ของพระองค์ท่านมากที่สุดเลยนะครับ เรียงรายอยู่ตามจังหวัดชายทะเลหัวเมืองต่างๆนะครับมีศาลอยู่มากมาย นับไม่ถ้วนเลยนะครับณที่จุดนี้ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเขาเรียกว่าหนองตะเคียนนะฮะ พื้นที่นี้เขาเรียกว่าหนองตะเคียนของพื้นที่สัตหีบผู้จัดรายการก็เกิดที่นี่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่เคย ที่จะ เดินทางมาถึงหนองตะเคียนอย่างเป็นทางการสักทีนะฮะนอกจากในวันนี้ที่เราได้มีโอกาส มาถ่ายทำคลิป พระอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณพื้นที่สัตหีบบริเวณหนองตะเคียนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมศาลกันใกล้ๆนะครับณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็น ชัยภูมิที่ดีนะครับ มีความร่มเย็นมากๆเลยนะครับอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็คือหนองตะเคียนแห่งนี้ แล้วก็ลมเย็นมากเลยนะครับบรรยากาศที่บริมหนองตะเคียนกันครับ เห็นไหมฮะลมเย็นโชยเลย ลมเย็นโชยมาครับหนองตะเคียนน้ำเยอะมากเลยนะครับ เราไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศกันเลยนะครับวันนี้มีโอกาส ได้มาชมพื้นที่แห่งนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นหนองน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยหลายๆอย่างของสัตหีบนะเป็นแหล่งน้ำ
หลายๆสิ่งเลยครับ
นะครับน่าจะเป็นแหล่งเก็บน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ เป็นสวนสาธารณะพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของ บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวสัตหีบ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็น สถานที่ตั้งของพระบรมรูปของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับ พื้นที่ที่เราเห็นด้านหน้าโน้นนะบนภูเขาก็คือเขาหมอนนะครับเขาหมอนของสัตหีบ โอ้ยลมเย็นมากเลยครับอยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศเห็นอยู่นี่ก็เป็น ที่จุดประทัดนะครับสำหรับแก้บนของผู้ที่เข้ามาแก้บนที่ศาลแห่งนี้นะครับ มีอาหารปลาด้วยไว้บริการปลาเยอะไหมพระเอก
เยอะครับผม
ปลาขึ้นมากินอาหารเลยเหรอ เหรอจริงไหม โอ้ปลาเยอะเหรอโอ้งั้นเดี๋ยวต้องทดลองซื้ออาหารปลาไปเลี้ยงปลาบ้างผู้ที่ศรัทธานะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับ มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปถวายสักการะเสด็จเตี่ยของเรา ที่ตรงนี้ก็เป็นคำสดุดีของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็มีการพูดถึงพระประวัติของพระองค์โดยสังเขปเพื่อที่ให้เป็นความรู้กับ ประชาชนทั่วไปนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นพระประวัติ ทางเข้าก็ขึ้นป้ายไว้นะครับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เพื่อเป็นการเคารพต่อสถานที่ด้วยนะครับ ให้แต่งกายกันโดยสุภาพ เดี๋ยวไปชมด้านในกัน ตรงนี้ก็เป็น ประวัติการจัดสร้างพระอนุสาวรีย์นะครับ การดำเนินการจัดสร้างพระอนุสาวรีย์ณที่แห่งนี้ช่วงวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ตรงกับวันกองทัพเรือพอดีนะครับ นี้ก็เป็นพระคาถา คำกล่าวบูชาของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ขึ้นนะโมสามจบแล้วก็ตามด้วยโอมชุมพรจุติอิทธิกรังตุโถนะโมพุทธายะนะมะพระ จะพะกะสะมะอะอุ ส่วนเราจะตามด้วยพุทธสังมิธรรมสังมิและสังฆสังมิหรือไม่นั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวผู้จัดนั้นก็จะตามด้วยพุทธสังมิธรรมสังมิสังฆสังมิ ครบไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนจุดนี้กันนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนเป็นกุหลาบ แล้วก็ ธูปเทียนอยู่ที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ ตังใส่ตู้นะครับเอาตังใส่ตู้ 20 บาท มีน้ำมันหยอดตะเกียงด้วย โอ้ มีลอตเตอรี่ด้วยใครเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ <laughs> ใครเสี่ยงเซียมซีนะ ได้เลขอะไรก็มานะ มีโชค เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ดอกไม้นะครับ อันนี้เทียนแล้วก็ดอกไม้หนึ่งกำ ดอกไม้ก็จะเป็นกุหลาบนะครับ ไปถวายแด่เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ไปครับ ครับตอนนี้เราก็ถวายสักการะบูชา พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือกรมหลวงชุมพรหรือว่าเสด็จเตี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็มา นั่งรับลมที่บริเวณ หนองตะเคียนนะฮะ ริมน้ำเลยนะฮะบรรยากาศ นะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สดชื่นมากนะครับ นก ต่างๆก็มา เล่นน้ำนะครับ มาเล่นน้ำมาหาอาหารบริเวณนี้นะครับสิงสารสัตว์ก็มาหากินบริเวณนี้ นะครับแม้แต่เจ้าน้อง เจ้าน้ำตาลที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ก็มาใส่ร่มไม้ใบบังนะครับแล้วก็ลมเย็นๆที่บริเวณหนองตะเคียนแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้ นะครับเพื่อนๆก็คงจะได้รับรู้รับทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของ ศาลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับอยู่ณที่แห่งนี้อีกแห่งหนึ่งนะครับบริเวณหนองตะเคียนของ ในเขตตัวตำบลอำเภอสัตหีบณที่แห่งนี้ก็วันนี้ก็คงจะต้อง กราบลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันขอพระบารมีแห่ง พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยของเรานะครับโปรดได้พิทักษ์รักษาอำนวยชัยให้พรกับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสถาพรสืบไปนะครับให้มั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมาพระบารมีปกเกล้านะครับ ครับสวัสดีครับพบกันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยครับสวัสดีครับ